สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ Mattmass นะครับกับ New World Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงตำแหน่งฟาร์มนะครับแล้วก็วิธีการฟาร์มตัวของ Weapon Skill ของเรานั่นเองนะครับ Weapon Skill เนี่ยมันก็คือ skill ของอาวุธของเรานะครับทุกอาวุธเนี่ยมันจะแยกออกจากกันนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราใช้อาวุธไหนเยอะที่สุด Weapon Skill ของอาวุธนั้นก็จะเยอะที่สุดนะครับแล้วตัวของ Weapon Skill เนี่ยเลเวลของมันจะใช้ในการอัพ skill ของเรานั่นเอง ซึ่งวิธีการฟาร์มหลักๆของ Weapon Skill เนี่ยเราจำเป็นจะต้องไปตีมอนนะครับเราไม่สามารถทำ quest แล้วก็เพิ่ม Weapon Skill ได้นะครับเราต้องใช้ตัวของอาวุธของเรานั่นเอง วันนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ตำแหน่งที่เราใช้ฟาร์มตัวของ Weapon Skill ของเราได้ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตำแหน่งที่มี monster เกิดเยอะ เราสามารถไปลาก monster มาฟาร์มเป็น AOE ได้นะครับผมนำมาฝาก 3 ที่ด้วยกันที่แรกก็คือที่ Cutlass Key นะครับถ้าเราเปิด map เราขึ้นมานะครับ Cutlass Key เนี่ยมันจะเป็น map ซ้ายล่างสุดนะครับแล้วตำแหน่งที่มี monster เกิดเยอะนะครับก็คือตรงนี้นะครับชื่อว่าFresh Fish Fishery ครับผมซึ่งตำแหน่งที่ผมคิดว่า effective ที่สุดเลยก็คือตรงนี้นะครับให้เรามายืนตรงกลางตรง 5 แยกตรงนี้นะครับไม่ใช่ 5 แยกสิ4แยกนะครับซึ่งตรงนี้มันจะมี monster ที่เป็นซอมบี้เกิดค่อนข้างไวนะครับแล้วเราสามารถลาก monster ทั้งหมู่บ้านมาฟาร์มตัวของ Weapon Skill ของเราได้นะครับ monster ตรงนี้เนี่ยมันจะเลเวลประมาณ 28 นะครับซึ่งวิธีฟาร์มก็ง่ายๆเลยนะครับวิ่งวนลาก monster นะครับมันจะมี monster อยู่ในบ้าน monster อยู่นอกบ้านนะครับจะได้รอบหนึ่งประมาณ 10 ตัว 12 ตัวนะครับลากมาปุ๊บ AOE ใส่ skill นะครับเราอยากฟาร์มอาวุธไหนก็ใช้อาวุธนั้นนะครับผมก็แนะนำว่าช่วงแรกอ่ะให้เราเลือกอัพ skill ที่เป็น AOE ไว้ก่อนนะครับเพราะว่าตัว skill เนี้ยเราสามารถ reset ได้ตอนหลังนะครับเป็น build ต่างๆที่เราต้องการจะใช้เลยแต่ตอนแรกอ่ะถ้าเรามี skill เป็น AOE มันจะฟาร์มค่อนข้างง่ายนะครับซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็น map level ประมาณ 30 นะครับ monster จะเลเวลประมาณ 28 เราสามารถไปได้ตั้งแต่เลเวล30 เลยครับผมแต่ว่าตัวผมเองตอนที่มาที่นี่เนี่ยตัวผมเลเวล55 แล้วนะครับมันเลยขึ้นไม่ค่อยดีแล้ว ก่อนที่จะไปพูดถึงที่ที่ 2 กันนะครับผมก็อยากจะแนะนำเรื่องของวิธีการใส่ชุดไปฟาร์ม monster พวกนี้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เราเนี่ยพยายามเปลี่ยนชุดเป็น status ของอาวุธที่เราจะไปฟาร์มนะครับยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะไปฟาร์ม spear แล้วก็จะฟาร์ม rapier นะครับเพราะว่า 2 อาวุธนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ผมก็จะเปลี่ยนชุดเซตของผมเนี่ยให้เป็นสาย Dex นะครับทั้งๆที่ผมไม่ได้อัพ Dex เลยนะครับมาดูกันซึ่งตอนนี้เนี่ยชุดเซตของผมมันหน้าตาประมาณนี้นะครับแต่ผมจะใส่ตัวของอาวุธเป็น rapier นะครับมันจะติด Dex มา 24 ใส่นี่เข้าไปนะครับมันก็มี Dex มาแล้วนะครับที่ 16 ตัวสร้อยก็ติด Dex อันนี้ก็ติด Dex อันนี้ก็ติด Dex เหมือนกันนะครับแล้วก็พยายามหาชุดเซตที่ติด Dex นะครับถ้าเราไปฟาร์มแล้ว monster มันโหดไปเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราเปลี่ยนชุดเป็นแบบ Heavy ก็ได้นะครับซื้อมาก็ได้ชุดแบบ Heavy เนี่ยมันจะมี Defense ที่เยอะกว่านะครับแล้วมันจะไม่ได้แพงมากเลยตัวของ stat ของผมตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าจะกลายเป็น Dex 120 เลยนะครับทั้งๆที่ผมไม่ได้อัพ Dex เลยเราก็จะสามารถฟาร์มในสายนั้นๆได้ค่อนข้างง่ายนะครับจะไปฟาร์ม Ice Gauntlet ก็ไปเปลี่ยนเป็นสาย Int นะครับตำแหน่งที่ 2 ต่อมาก็คือที่ Restless Shore นะครับ monster ที่ Restless Shore เนี่ยมันจะเป็น monster level ประมาณ 41 ถึง 45 นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะมีเลเวลประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ เราถึงจะค่อยมาที่นี่ ตำแหน่งที่ Restless Shore เนี่ยไปง่ายมากเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆเมืองครับผมถ้าเราซูมมาที่ Restless Shore นะครับ ตรงนี้คือตำแหน่งของเมืองที่เราจะมาฟาร์มก็คือตรงนี้เลยนะครับซีเล่สเต็กนะครับ เป็นแผนที่เลเวล 41 นะครับ monster ในนี้ก็จะเลเวล 41 เช่นกัน ก็จะเป็น monster ประเภท Lost เหมือนกันนะครับ พวกซอมบี้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งที่ที่ฟาร์มดีมากนะครับ ผมไปตีที่นี่เนี่ย monster ตัวหนึ่งให้ Weapon EXP ประมาณ 30 นะครับ ลากมาทางเต็นท์ตรงนั้นแล้วก็มาลุมตีคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนไปตรงนี้เท่าไหร่ แต่สักพักก็จะมีคนมานะครับ ถ้ามีคนฟาเราก็ย้ายไปตีที่อื่นก็ได้นะครับ มีอีกที่หนึ่งอยู่ใน Restless Shore เหมือนกัน นั่นก็คือที่ที่ 3 นะครับ ก็คือข้างบนของ Restless Shore นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะมี Outpost ของเจ้าพวกโจรสลัดอยู่ 2 ที่นะครับ นั่นก็คือทางฝั่งซ้ายอันนี้นะครับ กับทางฝั่งขวา monster จะเป็น monster level 44 ครับผม Ocean View Post นะครับ อันไหนก็ได้ ซึ่งทั้งสองที่นี้เนี่ยจริงๆแล้วจะค่อนข้าง popular นะครับ จะมีคนอยู่ตลอดเลย แต่ว่าเราก็ไปปาร์ตี้กับเขาก็ได้นะครับ เพราะว่า monster ในนี้มันเกิดเร็วจริงๆ ก็เราสามารถเข้าไปลาก monster เองก็ได้นะครับ ลากมาแล้วก็ให้คนอื่นตีก็ได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราลง damage ได้สักทีหนึ่งเราก็จะได้ EXP ประมาณ 200 ต่อรอบนะครับ ถ้าเป็นปาร์ตี้ก็ได้ประมาณ 200 นะครับ ผมก็ได้ประมาณนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สนุกดีของเกมนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องทำ quest อย่างเดียวเพื่อที่จะอัพเลเวลนะครับ ต้องมาฟาร์ม Weapon Mastery ของเรานั่นเอง ส่วนตัวผมคิดว่าผมก็จะลองฟาร์ม Weapon Mastery ให้ครบทุกอาวุธเลยนะครับ แล้วก็จะได้มาลองเล่นดูนะว่าอาวุธไหนเข้ามือไม่เข้ามือยังไง อีกหนึ่ง freedom ของเกมนี้ก็คือเราสามารถ reset อะไรพวกนี้ได้ตลอดนะครับ เราอยากเปลี่ยนไปเล่นอาวุธไหนตอนไหนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นอาวุธดาบของผมนะครับ มาเต็มที่ 20 แล้ว ก็ได้เวลาเปลี่ยนมาเล่นอาวุธอื่นบ้างนะครับ ก็เลยหาวิธีฟาร์มว่าต้องฟาร์ม Weapon Mastery ของอาวุธอื่นยังไงนะครับ ก็เลยออกมาเป็นคลิปนี้ให้เพื่อนๆกัน ซึ่งตัวของ Weapon Mastery ผมมองว่าเราควรจะเริ่มฟาร์มหลังจากที่เราเลเวล 30 ขึ้นไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นว่า monster ที่แบบมันเกิดบ่อยๆ มันจะอยู่ใน map 30 นะครับ 30 ขึ้นไป 40 นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบเลเวล 60 แล้วอ่ะ เราก็ไม่ต้องไปฟาร์มมอน 60 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามอนเลเวล 60 อ่ะ มันตีค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็เลือดมันเยอะ เราก็กลับมาฟาร์มนี่แหละ มอนเลเวล 40 ก็ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าจำนวนมันเยอะกว่า แล้วตัวของค่า Weapon Mastery มันก็ขึ้นพอๆกันนะครับ มันไม่ได้ขึ้นเยอะต่างกันสักเท่าไหร่ โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆ มาแชร์ตำแหน่งให้เพื่อนๆไปลองฟาร์มกันดูนะครับ ถ้ายังไงวันนี้แมทแมสขอตัวก่อนแล้วนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ New World ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ